สวัสดียามเช้าค่ะ Nui Natta ออกมาเดิน วันนี้น้ำไหลเยอะมากนะคะ น้ำท่วมทาง <laughs> นี่นะคะ นี่ก็คือทางน้ำนะ หนูก็จะเดินครึ่งทางนะคะวันนี้ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ตอนเที่ยงคืนฝนตกแรงมาก วันนี้ตอนบ่ายๆอาจจะตกอีกนะคะ ก็ถึงฤดูฝนนะคะ เพราะว่าน้ำคือแห้งแล้งมากช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ไม่มีฝนเลย ก็อันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะประมาณวัน ตกวันละอาทิตย์ อาทิตย์ละวัน ไม่ใช่วันละอาทิตย์นะคะ นี่ก็คือทางที่เคยเดินนะคะ ก็จะไม่ไปนะคะวันนี้ เพราะว่าดินเหนียว อันนี้ก็จะเดินตรงนี้แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเปียก นุ้ยก็จะมาอัปเดตนะคะ คือวันนี้วันที่ 25 แล้วนะคะ เดือนตุลาพลังงานก็เริ่มสูงขึ้นนะคะ ประตูมิติเปิดก็คือในช่วงวันที่ 17 ตุลานะคะ คือแบบว่าเขาบอกว่ามันเหมือนกับม่านบังตาเราเนี่ยฉีก มันเป็นรู แล้วคนที่ฝึกก็จะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็น จะสัมผัสได้โดยที่เหมือนกับว่าเราสัมผัสทางจิตนะคะ สัมผัสทางความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ คนที่ฝึก คนที่เขาตื่นมาแล้วเป็นสิบสิบปีอะ เขาฝึกนะคะ เขาก็จะได้สัมผัส เขาจะฝึกไปอยู่ในมิติที่ 5 อย่างสมบูรณ์เลยนะคะ คือฝึกใช้พลังงานในนั้น ไอ้นุ้ยว่าคนส่วนใหญ่อย่างพวกเราเนี่ย ก็ตอนนี้เหมือนกับขึ้นขึ้นลงลงนะคะ คือเราฝึกว่ายน้ำอ่ะ เพราะว่าเราอยู่ในคลื่นพลังงานที่สูงบ้างต่ำบ้าง แต่ว่าคนที่เขามาเกิดหลายรอบแล้ว คือพวกเราก็มาเกิดหลายรอบนะคะ แต่ว่า master อ่ะ คนที่มาเกิดก่อนเราอ่ะ ก็คือรุ่น volunteer รุ่นอาสาสมัครรุ่นแรกนะคะ เขาจะเข้าไปก่อนนะคะ เขาจะไปใช้พลังงานก่อน เพื่อเหมือนปูทางให้พวกเรานะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกาเนี่ย เขาก็จะเข้าไปใช้อย่างเต็มที่เลย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงเดือน ถึงปีใหม่ มกรากุมภานะคะ ก็ถือว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ พวกเราก็จะรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยอย่างเงี้ย ทุกอย่างนะคะมันขึ้นอยู่ที่การฝึกเราโฟกัส ถ้าเราโฟกัสตั้งใจ เรา ตั้งเจตจำนง ว่าเราจะ สร้างโลกใหม่นะคะ โลกใหม่ก็คือเราไม่สนใจโลกเก่า โลกเก่าที่เราพังที่มันกำลังพังทลายอ่ะ เราไม่สนใจนะคะ เราสนใจที่เราจะสร้าง สิ่งที่เราจะสร้างก็คือชีวิตเรา ความมั่นคงครับภายในเรานะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ DNA ของเรานะคะ DNA ที่ว่าที่จะเปิดใช้งานเนี่ยเราจะต้อง ฝึกที่ความคิดคำพูดของเรานะคะ ความคิดคำพูดของเราก็คือการที่เราตั้งโปรแกรม พฤติกรรมของเรานะคะ คือทุกอย่างที่เราเคย ตั้งโปรแกรมมาเนี่ยเราตั้งมาแบบ ผิดๆเราให้ภายนอกตั้งโปรแกรมให้ DNA ของเรา แต่ตอนนี้เราจะโฟกัสใหม่ เราจะโฟกัสจากสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ภายนอก ต้องการนะคะ โอเคค่ะแอนนุ้ยก็ วันนี้ <laughs> แอนนุ้ยจะเดิน อาจจะเดินนิดหน่อยนะคะวันนี้ออกมาสายนะคะเพราะว่า ฝนก็พรอมแพรมพรอมแพรมเพิ่งจะหยุดเนี่ยนะคะ แล้ว อากาศก็เริ่ม จะร้อนแล้วนะคะ 4 โมงเช้า เพราะว่าแอนนุ้ยเนี่ยพยายามจะเดินอย่างน้อย 8,000 ก้าวนะคะคือแบบคนส่วนใหญ่เขาจะเดินแค่ประมาณ ถ้าเราไม่ได้ออกมาเดินข้างนอกเลยอ่ะจะอยู่ แค่ ในรถ ในบ้าน อะไรมาเนี้ยเข้าห้องน้ำไปห้องนอนไปห้องน้ำห้องนอนไปครัว ไม่เกิน 3,000 ก้าวนะคะ คนถึงไม่ คล้ายๆว่า movement น้อยลงน้อยลง เราจำเป็นจะต้อง movement เยอะขึ้นนะคะ เราตั้งโปรแกรมให้กับร่างกายเราใหม่ เลือดลมเดินสะดวกสุขภาพแข็งแรง พูดกับตัวเองคิดกับตัวเอง เพราะว่า เราคิดสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ ถ้าเรา คิดว่า ตัดสินคนอื่น คนอื่นเนี่ยเขารวยเพราะว่าเขาทำธุรกิจ มืด เรายังไม่รู้เลย ว่าเขาทำธุรกิจอะไรแต่เราตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาทำธุรกิจมืด อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ เรา แสดงความยินดีกับเขา ความยินดีนั้น ที่เขาได้เงิน ที่เขามีบ้านหรู ที่เขามีความเป็นอยู่ที่สบายสบาย มีหรูหรา ไม่รู้สบายหรือเปล่า แต่ว่าหรูหราเราเห็นแล้ว เรายินดีกับเขานะคะ ความยินดีนั้นก็จะกลับมาสะท้อนกลับมาให้เราด้วย ถ้าเห็นคนมีชีวิตที่ดีเราก็ยินดีด้วย แสดงความยินดีกับเขาไม่ใช่อิจฉานะคะ โอเคค่ะ หนูจะวนกลับค่ะ สวัสดีค่ะ